ชี้เป้าผู้ประกอบการไทย ตลาดผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกทดแทนเนื้อสัตว์ในเยอรมนีเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์โปรตีนทั้งแบบวีแกนและมังสวิรัติกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สวนทางกับการบริโภคเนื้อสัตว์ในเยอรมนีที่เริ่มลดลงอย่างมาก ปัจจุบันหลายบริษัทในเยอรมนีผลิตโปรตีนทางเลือกจากพืชเพื่อทดแทนเนื้อสัตว์ภายในปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดห้า แม้ว่ามูลค่าของตลาดผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกทดแทนเนื้อสัตว์นี้จะเพิ่มมากขึ้น แต่มูลค่าของผลิตภัณฑ์ทดแทนเนื้อสัตว์มีปริมาณค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับมูลค่าของผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ในปีที่ผ่านมา และจากผลของกระแสการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ส่งผลให้มูลค่ายอดขายสินค้าประเภทดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี และมีแนวโน้มที่จะขยายตัวขึ้นอีกในอนาคต เป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยในการผลิตสินค้าทดแทนเนื้อสัตว์ โดยต้องนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างและแปลกใหม่ แล้วนำมาพัฒนาสินค้าของตนเองให้ได้มาตรฐานสากล ตลอดจนขยายช่องทางในการติดต่อผู้นำเข้า รวมถึงการเข้าร่วมงานนิทรรศการแสดงสินค้าอาหาร เพื่อเป็นการเปิดประตูสินค้าสู่ตลาดผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกในเยอรมนี ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านการค้าได้ที่ Ditp ขีด Overseas ดอท คอม The Key to Connect เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลก